ชื่อเรื่องเพดานที่ไม่มีวันนิ่ง ชิซุมารานุเทนโจสถานที่เกิดเหตุ เขตซึคิยามะชานเมืองโอซาก้าเหตุการณ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บทนำบ้านเดี่ยวเล็กๆ หลังหนึ่งถูกขายต่อในราคาถูกกว่าตลาดเกินครึ่งในช่วงยุคฟองสบู่เศรษฐีใหม่คนหนึ่งชื่อ มิซึฮาระ ย้ายเข้ามาอยู่กับภรรยาและลูกชายวัยห้าขวบทั้งสามคนมีความสุขมาก ในช่วงแรกบ้านไม้ หลังเก่าทรงญี่ปุ่น ไม่มีชั้นสองแต่มีเพดานสูงโปร่งแบบบ้านโบราณในแถบคันไซ แต่ในคืนที่ห้าหลังย้ายเข้าเสียงฝีเท้า ก็เริ่มดังขึ้นเสียงแรก ตึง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  เสียงฝีเท้าเหมะ อื่นคนวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ตรงหัวพอดีแต่บ้านนี้ไม่มีชั้นสองไม่มีห้องใต้ หลังคาไม่มีระเบียง ไม่มีที่ให้คนวิ่งได้เลยแม้จะเปิดไฟทั้งหลังเสียงยังคงอยู่แม้จะยืนเงียบฟังเสียงก็กลับหยุดนิ่ง ราวกับมันรู้ว่ากำลังถูกจับตามองคำเตือนโอนจากข้างบ้านคุณป้าข้างบ้านวัยเกือบแปดสิบกระซิบกับภรรยาของมิซึฮาระเสียงแน่นอนอย่าทำเป็นสนใจอย่าพูดถึงมันอย่าถามว่าคืออะไรบ้านนี้เคยมีเรื่องเมื่อสี่สิบปีก่อนลูกชายเจ้าของบ้านหายไปไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปทางไหนแต่ก่อนเขาหายเขาก็ได้ยินเสียงวิ่งนั้นทุกคืนนอคืนที่สิบลูกชายวัยห้าขวบของมิซึ ฮาระเริ่มทำตัวแปลกเขาชี้ขึ้นเพดานแล้วพูดว่าพี่คนนั้นวิ่งเก่งจังเลยพ่อเห็นเอาไหม เขาวิ่งอยู่ทุกคืนเลยแต่เขาบอกหนูว่าเขาไม่ได้วิ่งหนีเขาวิ่งไล่บางอย่างอยู่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังจากจ้างคนตรวจบ้านทีมงานพบว่าบ้านหลังนี้มีช่องว่าง ขนาดแค่ครึ่งเมตรระหว่างหลังคาและเพดานทำให้เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้นอนนอก็ไม่ได้แต่ที่หน้าขนาดลูกยิงกว่าพวกเขาพบรอยเท้าเล็กๆจำนวนมากบนแผ่นไม้ใต้หลังคาเหมือนกับเด็กที่พยายามวิ่งบางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีทางออกไปไหนได้เลยเหมือนติดอยู่ในลูกนิรันดร์คืนสุดท้าย คืนหนึ่งมิซึฮาระได้ยินเสียงตึงตึงตึงดังแรงกว่าปกติเขาโมโหจนตะโกนขึ้นไปว่าหยุดวิ่งสักที จะเอาอะไรนักหนาเพดานเงียบไปหนึ่งวินาทีก่อนที่เสียงจะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงวิ่งแต่เป็นเสียงคนกระแทกราวกับกำลังกระโดดลงมาจากเพดานเขาลุกขึ้นทันทีแต่ภรรยาและลูกชายไม่อยู่แล้วสิ่งเดียวที่เหลือในห้องคือรอยเท้าขนาดเล็กสองคู่ที่หันหน้าเข้าเพดานแล้วหายไปในเงามืดบันทึกท้ายเรื่องในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นมีสิ่งที่เรียกว่าโซราคาเงะหมายถึงเงาที่วิ่งวนอยู่ระหว่างเพดานกับฟ้าเชื่อว่ามันคือวิญญาณของคนที่ตายก่อนจะหนีพ้นจากความกลัวพวกมันจะวิ่งหนีความตายไปเรื่อยๆบนพื้นที่ที่ไม่มีวันพ้นแต่หากใครดึงความสนใจของมันลงมาพวกมันอาจหยุดวิ่งและสลับที่กับเหยื่อได้แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หาย ไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น